สวัสดีจ้ามาแกะของกันว่ามีอะไรบ้าง วันนี้มาส่งสี่ชิ้น เรามาแกะดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ แกะชิ้นแรกกันเลยจ้ะ อย่างน้อ กางเกงในจ้ะทุกคน กางเกงในบ็อกเซอร์ผู้หญิง นุ่มมาก ดีมากเลยอ่ะ เนื้อดีมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวครบจ้ะ นุ่มมากเลย ชิ้นที่สอง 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 โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นสว่าน <coughs> สั่งสว่านมา อันนี้เอง สั่งสว่านมาใช้เอง เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ อยู่บ้านคนเดียว ก็สั่งอุปกรณ์สว่านพวกนี้มาใช้เอง สว่าน สั่งสว่านมาใช้เองจ้ะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ คนเดียวอยู่บ้านคนเดียวก็เลยสั่งชุดสว่านพวกนี้มาใช้เองนะจ๊ะ ครบเซตเลยจ้ะทุกคน ดิฉันสั่งครบเซตเลยมาใช้เอง โอเค ตรงปกนะจ๊ะ ถึงขั้นแบบว่าสั่งสว่านมาใช้เองแล้วอะ เออ แล้วใส่ยังไงล่ะปาน แล้วปิดยังไงล่ะปาน โอเค อย่างนี้เนาะ เรียงก่อนเนาะ มันปิดไม่ได้ ต้องเรียงก่อน โอโย โอโย ทุกคน ฉันทำตก โอเค อย่างนี้เนาะ โอเค ตรงปกจ้า ชิ้นที่สอง สว่าน และกล่องนี้อะไรเอ่ย กล่องนี้ฉันไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร คืออะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> ชั้น สามชั้น ตรงปก ซื้อมาวางนี่ วางหม้อ วางของใช้ในครัว ชิ้นที่สามผ่านไปแล้วตรงปกจ้า นี่อะไรอ่ะ ที่เสียบมีด อ๋อ ชิ้นที่สี่จ้า ซื้อแต่ของใช้ในครัวเรือน ซื้อแต่ของใช้ในบ้าน ไม่ค่อยซื้อของกินสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากซื้อของใช้และ ส่วนมากซื้อของใช้ในครัวเรือน ที่จำเป็นจำเป็นนะคะ ที่จำเป็นจำเป็น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย นี่ ที่เสียบมีดจ้ะทุกคน โอเค ตรงปกจ้า ครบเซต บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า